คือ Chame MultiPlant Protein
มันเป็นรสชาติเหมือนน้ำปลา
ครับ
สูตรนี้คือ isomaltulose หรือว่าไม่เติมน้ำตาลทราย
อืม
อ๋อไม่มีน้ำตาลเลย
นะคะ ไม่มีน้ำตาลตัวนี้คือคนทานเจทานได้เหมือนที่พี่เปิ้ลทานอย่างเงี้ยนะคะ
ดีมากไม่มีรสชาติ
ครับ
คือมันจะมีทั้งตัวพืชทั้ง6ชนิดนะคะถั่วเหลืองนะคะข้าวโอ๊ตแอลมอนด์นะคะแล้วก็เมล็ดทานตะวันคือ
อืม ครับ
ถ้ากินช็อกโกแลตไป
ทั้งหมด 6 ชนิดเนี่ยอย่างถั่วลันเตาเองเนี่ยก็นำเข้าจากโรงงานที่ตั้งอยู่ในฝรั่งเศสด้วย
อ๋อ
แล้วก็ยังมีตัววิตามิน premix นะคะมีตัวแร่ธาตุ premix
แคลเซียมฟอสฟอรัส
ถูกต้องซึ่งอย่างฟอสฟอรัสเองเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง
อืม โอ้โห
ครับ
วิตามินอื่นๆทั้งหมด 24 ชนิด
ครบเลย
24 ชนิดคือรวมกัน
เลยใช่ไหม
อืม
ที่เนี้ยเหรออยู่ในเนี้ยเหรอ
ทั้งหมดเนี่ย อยู่ในกระป๋องเนี่ยคือมันฉะนั้นจะมีทั้งเรื่องของโปรตีนเนี่ยถึง
ใช่
10 กรัม
อืม
ตัวที่แม่จูนถือเนี่ยจะมีคอลลาเจน
เหมือนกันเลย เพิ่มใช่
โปรตีนจะเป็น 11 กรัม
โอ้โห
อืม
แล้ววิตามินต่างๆเมื่อกี้ค่ะอีกทั้งหมด 24 ชนิดแล้วอย่างเงี้ยเราแค่ shake ทานได้เลย
คนทานเจทานได้ไหม
คนทาน
ได้
มันเป็นพืชหมดเลย
เจจะทานตัวสีนี้ค่ะ
นี่
เป็นพืชหมดเลย
ตัวนี้
มุสลิมทานได้ไหม
มุสลิมทานได้มีฮาลา
อ่า
อ๋อมีฮาลาลด้วย
ลด้วยจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าข้อที่เด่นของเราค่ะคือชาเม่เราเนี่ยมีงานวิจัยชัดเจนเพราะว่าเราเอาไปวิจัยที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็จะบอกว่า2สูตรนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นค่า
อืม
low GI ด้วยมันคืออย่างนี้ค่ะมันคือดัชนีของการดูดซึมน้ำตาลและแป้งเข้าเส้นเลือดเนี่ย
ก็คือเอาง่ายๆคือเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กว่าแป้ง
อ๋อ
ค่ะ
ข้าวขนมปังหรืออะไร
เออมันแปลเป็น
ค่ะ
แป้ง
แปลเป็น
น้ำตาล
ปุ๊บมันเข้าร่างกายปุ๊บมัน
น้ำตาล
ใช่
จะไปเป็นน้ำตาล
ครับ
เออ
ค่ามันต่ำ
อ่า
ฉะนั้นแล้วคนที่เป็นเบาหวานอย่างป๊าป๊าเชียร์อันนี้ส่วนตัวของป๊าป๊าเชียร์นะจะมองหาอาหารที่ low GI
อืม
นะคะมันจะเหมาะกับผู้ที่ควบคุมน้ำตาลมากกว่า
อืม
ครับผม
ทั้ง 2สูตรนี้คือ
อ๋อ
low GI
อ่า
นะคะ